สนับสนุนโดยแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า ห้าสิบ ปี แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
อีซูซุ ดีแม็กซ์ รุ่นใหม่หมด ปิ๊กอัพสำหรับคนทั้งโลก
Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง มีตัวยาบรอมเฮกซิน ไอแบบมีเสมหะต้องไบโซวอน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่เก็บตกจากเนชั่นชั่วโมงที่ชั่วโมงที่หนึ่ง
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ชั่วโมงที่หนึ่ง
ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สอง
ใช่ ช่วงที่สองของชั่วโมงที่หนึ่งซึ่งเก็บตกจากเนชั่นเรามีสี่ช่วง สองชั่วโมง
ใช่
ใช่
สี่ช่วง
ใช่
จะพูดให้งงทำไมเนี่ย
อ่ะก็มีเรื่องต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้เสนอเรื่องอะไรเรื่องน้ำ
เรื่องน้ำเรื่องน้ำฮะ
เอาเรื่องต่อเนื่องกันเลย
อืม
เรื่องทหาร นะฮะ เมื่อวานก็มีความคืบหน้า
ต่อเนื่องยังไง
เรื่องของทหาร
เรื่องน้ำเรื่องทหาร
สีเดียวกันสีน้ำสีของน้ำนี่สีอะไรสีเขียวป่ะ
น้ำทะเลสีเขียวทหารเลยสีเขียว
ทหารสีเขียวโยงไหมเนียนไหมแจ๋วมากนะฮะ
เนี่ยเนี่ย พอไปได้
ก็ ก็มีรายละเอียดความคืบหน้านะครับ สรุปเป็นประเด็นประเด็นไปก็คือหนึ่งในสามคนที่ถูกโยกย้ายหนึ่งในสามพลเอกนั้นก็กลับเข้าไปขอขมาพลอากาศเอกสุกำพล
ใช่ครับ
นะครับคือเจ้ากรมเสมียนตานะครับที่เข้าไปขอขมาส่วนอีกสองคนนั้นก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ
อืม
พลเอกชาตรีซึ่ง เมื่อวานนั้นลูกชายของท่านก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ที่แคนาดาด้วยนะครับพลเอกชาตรีก็กับพลเอกเสถียรก็ยัง ยังไม่เคลื่อนไหวอะไร
อืม
ก็ต้องจับตาดูพลเอกชาตรีว่าท่านจะไปร้องอะไรหรือเปล่าเพราะว่าท่านบอกว่าท่านอยู่ของท่านดีๆนะฮะวันหนึ่งท่านเป็นแคนดิเดตไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นคนที่ถูกโยกย้ายไปด้วย
อืม
นะครับ เรื่องนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจากบรรดาสื่อจากคอลัมนิสต์ทั้งหลายในสายทหารว่ามันเป็นเรื่องของ อะไรฮะเขาบอกว่าทหารแตงโมขัดแย้งกันเอง
ฐานแตงโมขัดแย้งกันเอง
ทหารแตงโมก็คือทหารเสื้อแดง
อืม
นะฮะทหารแตงโมขัดแย้งกันเองก็มีการวิเคราะห์กันนะครับอย่างผมดูจากทางไทยโพสต์ไทยโพสต์นั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าก็เป็นสื่อที่ค่อนข้างจะดุเดือด
อืม
แบบโอ้โหจิกกัดสุดลิ่มทิ่มประตูเขาก็บอกเลยนะเขา ก็เขียนบทวิเคราะห์ว่าทหารแดงฟัดกันเหล่าทัพก็เลยนิ่ง
อืม
นะเพราะว่าพลเอก เสถียรนะครับพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินเนี่ยปลัดกระทรวงกลาโหมนั้นก็ต้องยอมรับนะว่าขึ้นมาได้เป็นปลัดนั้นก็ด้วยด้วยเขาเรียกด้วยแรงผลักดันจากหลังบ้านนะฮะ หลังบ้านของพลเอกเสถียรก็คือคุณณัฐนิชาเพิ่มทองอินซึ่งเป็นนายกเทศบาลตำบลคำขวางอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแดงอีสานนะฮะที่สนิทใกล้ชิดกับ
อืม
คนที่อยู่ดูไบ ผสมกับ คุณลักษณะเฉพาะตัวของท่านปลัดเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งประธานคณะที่ปรึกษากองบัญชาการกองทัพไทยที่ดูแลนายเป็นอย่างดีก็เลยได้ขึ้นมาเป็นปลัดนะฮะตอนนั้นเนี่ยท่านก็แข่งกันกับพลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันท์ รองปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วท่านก็ขึ้นมาเป็นปลัดทั้งๆที่พลเอกวิทยวัฒน์นั้นจ่อคิวขึ้นเป็นปลัดนะครับ พอท่านขึ้นมาเป็นปลัดแล้ว ก็ก็ได้ชื่อว่าได้ขึ้นมาเป็นเพราะว่าโอ้โหทางด้านของหลังบ้านนั้น เอ่อเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการ ผลักดันให้ได้สสในภาคอีสานโดยเฉพาะอุบลเนี่ยได้เยอะนะฮะ
อืม
รู้สึกจะเจ็ดคนนะฮะ นี่ฮะแล้วมาคราวนี้ก็เกิดการขัดแย้งกันกับพลอากาศเอกสุกำพล ซึ่งจะผลักดันพลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกที่มาจากสายสัมพันธ์นะฮะเขาบอกว่ามาจากสายสัมพันธ์ของขั้วแดงทางเหนือ นะฮะขั้วแดงทางเหนือก็ไม่รู้ว่าเป็นขั้วแดงที่ทางด้านของคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์บอกเอาไว้หรือเปล่า บอกว่าพลเอกธนงศักดิ์มีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกับเด็กคนหนึ่งของเจดอผู้กว้างขวางทางภาคเหนือที่เป็นขาใหญ่ดูแลนักการเมืองหลายระดับใช่หรือไม่
อืม
เจดอเจดอก็คือเจต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน ดอนั้นก็ไม่รู้ว่า ดำแดงอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ นี่แหละฮะเมื่อวานนี้พอคุณองค์อาจพูดแบบนี้นี่โอ้โหคุณคุณเสด็จพี่คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ยั่วแตกเลย
อืม
นะบอกหลายครั้งละหลายครั้งละองค์อาจเนี่ยหลายครั้งละ ชอบเล่นอักษรย่อแล้วก็เจดอเจดออยู่นั่นแหละนะฮะท้าเลยว่าเปิดเปิดชื่อจริงมาเลยดีกว่า ชอบมาปูดแบบแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆไร้หลักฐานแบบซ้ำซากน่าละอาย
อืม
ถ้าไม่กล้าดำเนินการทางกฎหมายก็พร้อมรับเรื่องตรวจสอบให้ในฐานะกรรมาธิการปปชก็ได้
อืม
บอกมาเลยดีกว่า
อืม
นี่ นี่นะฮะเรื่องนี้ก็ ดูจาก หน้าเสือแล้วก็เหมือนกับว่าสามพลเอกที่ถูกเด้งไปนั้น หนึ่งพลเอกก็น่าจะจบ นะฮะ
น่าจะจบ
ก็พอกลับเข้าไปขอขมา
อืม
แล้วพลอากาศเอกสุกำพลท่านก็อ่อนลงนะบอกว่าอ่าแหมพี่น้องกันไม่มีปัญหาอะไรแต่อีกสองคนจะว่าอย่างไรนะฮะอีกสองคนจะว่าอย่างไรแล้วก็การ
อืม ครับ
การจะเลือกใครเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมก็ต้องจับตาดู
อืม
จะใช่พลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินหรือเปล่า
เออ
จะใช่หรือเปล่านะฮะแล้วการโหวตเลือกเนี่ยตกลงเนี่ยท่านพลเอกเสถียรเนี่ยมีสิทธิ์ในการโหวตเลือกหรือไม่เพราะท่านยังเป็นปลัดอยู่นะ ท่านยังเป็นปลัดอยู่นะฮะ
อืม พลเอกเสถียรใช่ไหมฮะ
ใช่พลเอกเสถียรเนี่ยท่านยังเป็นปลัดอยู่ไม่ได้เด้งออกไปจากตำแหน่งปลัดนะฮะ
เออเออ ครับ
เด้งงานเนี่ย งานที่เคยดูแลในในฐานะ
แต่ตำแหน่งยังอยู่
ตำแหน่งยังอยู่
อืม
ให้ไปเป็นที่ปรึกษาดูแลเรื่องของความไม่สงบทางภาคใต้
อืมอืม
แต่ยังเป็นปลัด
อืม
และช่วงนี้ก็ได้รับคำสั่งไปช่วยราชการใช่ไหมช่วยปฏิบัติราชการในสำนักรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ฉะนั้นก็ต้องจับตาดูตอนโหวตนี่แหละ
อืมอืม
โหวตในในที่ประชุมของบอร์ดใหญ่ของเขานะฮะ
นะฮะ แล้วก็สองท่านที่เหลืออยู่นี่นะฮะก็ปรากฏว่า พลเอกชาตรีทัตตินะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าท่านต้องมาเสียลูกชายในช่วงเวลานี้พอดี
ใช่
นะฮะคุณพีมเดชทัตตินะฮะประสบอุบัติเหตุที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะครับประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
เออ ครับ
นะครับตอนนี้เข้าใจว่าท่านก็คงต้อง เสียใจแล้วก็ยุ่งๆเกี่ยวกับการประสานกับทางสถานทูตแคนาดา
อืม
เพื่อนำศพของลูกชายมาบำเพ็ญกุศลที่ประเทศไทยนะฮะ
อืม
เรื่องของวงการสีเขียว
ครับ
นะครับไปที่แวดวงสีกากีกันบ้าง
อ่า
สีกากีของตำรวจเมื่อวานนี้เขามีการประชุม
อ่า
มีการประชุมของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจชื่อย่อนั้นกตรนะครับ
ครับ
ก็มีคุณเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานเพราะว่าคุณเฉลิมกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
วาระการประชุมเมื่อวานนี้ก็คือการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับการจนถึงรองผู้บัญชาการทั่วประเทศนะครับก็เข้าประชุมกันอย่างคึกคัก นักข่าวบอกว่าการประชุมเริ่มได้แค่เพียงสองหน่วยแรกนะครับปรากฏว่ามีกตรผู้ทรงคุณวุฒิเดินออกจากห้องประชุมเพราะว่าไม่พอใจที่ไม่สามารถทักท้วงในที่ประชุมในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจบางตำแหน่งนะฮะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีกตรบางท่าน walk out ออกจากที่ประชุมแต่ว่าที่สุดแล้วที่ประชุมก็ องค์ประชุมยังพอที่จะประชุมต่อไปได้นะครับ
อืม
ที่ walk out ออกมาก็มีพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชนะครับพลตำรวจเอกชาญชิดเพียรเลิศพลตำรวจเอกบุญยฤทธิ์รัตนพรพลตำรวจโทสุภวุฒิ สังอ่องพลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิ แล้วก็รองศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกสรพลสุทัศนีนะฮะกตรผู้ทรงคุณวุฒิก็ walk out ออกมานะครับแล้วภายหลังเนี่ยทางพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ก็บอกว่า ได้มีการหารือกับกตลผู้ทรงคุณวุฒิอีกห้าท่านถึงการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจว่า เริ่มการประชุมกตลได้มีการนำเสนอหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่เห็นว่าเป็นข้อบกพร่อง ซึ่งการแต่งตั้งครั้งนี้มีบางรายชื่อที่ทางกตลผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยพบว่ามันไม่เหมาะสมนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์รวมถึงมีบางรายชื่อที่มีการปรับเปลี่ยนแบบกระทันหันในที่ประชุม ทางผมก็เลยมีการอภิปราย ในที่ประชุมแล้วแล้วก็ประธานกตลก็มีการรับฟังนะฮะอภิปรายไปแล้วว่าเออมันไม่เหมาะสมอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแต่ก็มีการดำเนินการแต่งตั้งเช่นเดิมคืออภิปรายไปแล้วนะฮะกตประธานก็คือคุณเฉลิมก็รับฟังแต่ที่สุดแล้วก็ก็ทำเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะเราก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมัน มันก็คงจะไม่เกิดผลอะไรแล้วล่ะก็เลย walk out ออกจากที่ประชุมมา นี่นะฮะ
แต่ก็ยังประชุมต่อไปได้ใช่ไหมฮะ
ก็ประชุมต่อไปได้ที่สุดแล้วพอประชุมเสร็จคุณเฉลิมก็ออกมาโอ้เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีการประชุมเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรการแต่งตั้งครั้งนี้ถือเป็นการแต่งตั้งที่ถูกต้องชอบธรรม ที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ผมมากำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ต้องเสียเงินเสียทองตำรวจยุคนี้เป็นตำรวจฝีมือจริง
อืม
แต่การจะแต่งตั้งถูกใจทั้งหมดนั้นคงเป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วก็ตามข่าวบอกว่าประเด็นหนึ่งที่มีการถกเถียงก็คือ ประเด็นการย้ายพลตำรวจตรีอนันต์ศรีหิรัญจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะฮะซึ่งทางพลตำรวจเอกอชิรวิทย์พยายามต่อรองให้กลับมาเป็นรองผบชนเช่นเดิม
อืม
นะฮะแต่ที่สุดแล้วก็ไม่ได้
อืม
นะครับ นี่นะฮะ ก็มีการถกเถียงกันถกเถียงกันนะครับแล้วก็มีบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการ ก่อนเริ่มประชุมมีการนำเอกสารไปชี้แจงให้กับคุณเฉลิมเนี่ยนะฮะเรื่อง การแต่งตั้งที่ไม่เป็นธรรมนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่ประเด็นด้วยกันนะครับก็ส่งให้คุณเฉลิมไปแต่ดูแล้วทั้งหมดนี้ ทั้งข้อท้วงติงทั้งข้อข้อ ข้อติติงที่ส่งไปที่ที่พูดไปในที่ประชุมเนี่ย ในที่ประชุมก็เหมือนกับเออรับรู้แล้วยังไง
อืมอืม
ไม่ได้นำพาอะไร
อืม
ก็เลย walk out ขึ้นมา
อ่า
เออ
นี่ขนาดพวกเดียวกันแท้ๆนะ
พูดเดียวกันแท้ๆอืม
พวกเดียวกันแท้ๆ ก็ตำรวจเหมือนกันน่ะ
เออใช่ตำรวจเหมือนกันตำรวจเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะก็ตำรวจเหมือนกันแล้วก็ตำรวจก็แหมสีเดียวกันน่ะ
อืมอืม
ดูแต่ละรายชื่อก็รู้อยู่แล้วนะฮะก็สีเดียวกันทั้งสิ้น
อืม
นี่ ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ
ใช่ครับ
หิ่งห้อยอะไรเนี่ย
อัมพวาวันนี้ติดแท็กอัมพวา
อ๋อ
กับพาราลิมปิกเมื่อคืนนี้มีพิธีเปิดไปแล้วนี่
ใช่ฮะโอ้ไปจบยันเช้าเลยนะฮะ
ใช่ไหมฮะ เออ
อะไร
อัมพวาก็คือประเด็นที่จะมีการสร้างโรงแรมขึ้นมาบริเวณ ริมน้ำริมคลองนั่นนะฮะแล้วก็ต้องรื้อบ้าน
ใช่
บ้านไม้เก่านะฮะตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
รื้อออกไปอีก สิบเอ็ด สิบสอง หลังเนี่ยแหละ
แล้วท่านนี้ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส อะไรมาอ่านไม่ทัน เนี่ยอะไรอัมพวาทันไหม
ต้องต้อง ถอยไปอีกนิดนึงถอยเอส
ถอย
เอฟ ไปอีกนิดนึง
ถอยได้ไหมไม่รู้ว่าถอยถอยถอยหลังได้หรือเปล่า แขกสามารถไหม นี่อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ
เอส เอส นี่ ภาพซ้ายนี่ดั้งเดิมใช่ไหมฮะ
เปรียบเทียบให้ดู อืม
ภาพขวาก็เห็นโรงแรมเนี่ยผุดขึ้นมาโดดเด่ขึ้นมาแล้ว
หิ่งห้อยจะหายไปด้วยไหมคะตกลงคุณกนกไป อัมพวาทันไหมเหรออ๋อเมื่อวานไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เมื่อวานไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปร่วมไว้อาลัยนะฮะ หิ่งห้อยหิ่งห้อยก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม
หิ่งห้อยยังมีอยู่ เพราะว่าบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ ใกล้ตลาด
ตรงนี้เหรอ
นะตรงนี้ใกล้ตลาดนะ
อืมอืม
ก็ไม่ไม่ไกลจากตลาดมาก
อืม
เวลาที่จะไปดูหิ่งห้อยเนี่ยก็จะผ่านตรงนี้ด้วยแต่เขาจะนั่งเรือเนี่ยพาไปดูหิ่งห้อย ตรงตรงริมคลองอัมพวาเลยจากตรงนี้ไปเลยจากตรงนี้ไปมันจะมีคลองอยู่เส้นหนึ่งเขาเรียกคลองผีบอก
อืม
ตรงนั้นก็จะดูหิ่งห้อยได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะอ้อมออกไปตรงเลียบแม่น้ำแม่กลองนะฮะ
อืม
หิ่งห้อยก็ยังมีให้ดูอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ว่า หลายปีหลังผมก็ไม่ได้ไปนั่งดูหิ่งห้อยก็เลยไม่รู้ว่ามันมันเยอะเหมือนอย่างปีแรกๆที่ผมไปดูหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เยอะจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้อง เอ่อคือถ้าเกิดไปกับเรือที่เขาโดยสารโดยรวมหลายๆคน เขาก็จะไปเส้นนี้ เส้นเส้นที่มันออกจากตลาดแล้วก็ไปตามคลองอัมพวาแล้วก็อ้อมแม่น้ำแม่กลองแล้วก็กลับมาที่ตลาดเหมือนเดิม
อ๋อ
วงเนี้ย วงนี้
ใช้เวลาประมาณ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ต้องเราต้องดูได้ตั้งแต่กี่โมง
นะ ก็จะตอนค่ำๆใช่ทุ่มหนึ่งก็ออกแล้วดึกมากก็ไม่ได้เพราะดึกนั้นทาง
ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
หน้าบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำซึ่งมีต้นลำพูอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาก็ขอ ถ้าเกิดมาดึกๆเขาก็ไม่ไหว
อ๋อไปเสียงดังเขา
ใช่นะฮะแต่ถ้าเกิดท่านอยากจะดูหิ่งห้อยจริงๆเนี่ยท่านต้อง
อืมอืมอืม
ต้องจ้างเรือต่างหากไปเลยอย่ามาวงนี้
ไม่ใช่วงปกติที่เขาไปเหรอ
เอออย่าไปวงปกติเพราะวงปกติมันเอื้อต่อการการที่เขาจะเขาจะ
แล้วไป
เขาจะอะไรอ่ะ มันเป็นวงรอบของเขาอ่ะใช่ไหมมันออกจากตลาดแล้วก็อ้อม
อืมอืมอืม
คลองอัมพวาแล้วก็ไปแม่น้ำแม่น้ำแม่กลองแล้วก็กลับมาที่ตลาด
อืมอืม
มันมันเป็นวงรอบเขาก็จัดจัดการดูแลได้ง่าย คนละกี่บาทก็ว่าไป
เออ แล้วถ้าไม่ไปวงรอบเนี่ย
ก็ออกจากตลาดแล้วบางทีมันเข้าไปใน ในคลองย่อยได้
อ๋อเข้าคลองย่อยอีกซึ่งก็จะมี
เออ ใช่โอ้โหเยอะเลย
เออ อันนั้นต้องต้องเหมาเรือพิเศษไป
ต้องเอาเรือพิเศษไป
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องมันมืดนะ
เหรอ
มันมืดเลยแหละ
อืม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 
ผมเคยไปล่องดูกลางวันโอ้โหเจอต้นลำพูเพียบเลย
แต่ไม่เห็นแสงหิ่งห้อยมั้ง
กลางคืนมี
กลางคืนมีแต่กลางวันไม่เห็น
กลางคืนมีใช่กลางกลางวันไม่เห็นกลางคืนนะโอ้โหตรงที่โอ้โห
อืมอืมอืม อืม
ผมก็ถามลุงที่เขาคุมเรือเนี่ยโอ้โหนี่เกิดมาตัวนี้กลางคืนตรงนี้ก็หิ่งห้อยเพียบเลยเดี๋ยวลุงเยอะเลยเยอะมาก
อืมอืม
เพียงแต่เขาไม่มากันมันเข้าไปในในร่องสวนแล้วไง
อืม อ๋อ
มันจะมืด
เออเออ เหรอ
แต่มืดคุณก็จะเห็นหิ่งห้อยคุณก็ต้องเลือกเอา
เออเอออันตรายไหมอ่ะ ดูแล้วอันตรายไหม
ก็ก็เอาเอาการอยู่นะและเส้นทางมันก็ มันไม่เป็นวงรอบไง
เออเออ
ใช่ไหมมันอาจจะต้องเข้าไปแล้วอาจจะต้องออกมาทางเดิม
อืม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 
แต่หิ่งห้อยมีฮะหิ่งห้อยยังมีอยู่ หิ่งห้อยจะมีหรือไม่มีอยู่ที่ช่วงที่ไปดูด้วยถ้าเกิดเป็นช่วง ปลายปลายหน้าฝนต่อหน้าหนาวนะโอ้โหเยอะเลยอะ
อืมอืม
เยอะเลยเนี่ยช่วงเนี้ย
ปลายฝนต่อหนาว
อย่ายัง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 เลยไปอีกหน่อยเลยไปอีกหน่อยปลายฝนต่อหน้าหนาวเนี่ย
เออ ถึงจะเยอะเยอะมาก
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเยอะ
เออ เออเออ
หิ่งห้อยจะสวยเลย
เออเออ
หน้าร้อนจะไม่ค่อยมี
นี่
อ่า
นี่นะฮะก็วันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันพรุ่งนี้เขาก็จะเริ่มรื้อถอนนะครับ
ใช่ฮะ
ส่วนใครที่ยัง ยังนิยมกับบรรยากาศของตลาดน้ำเก่าๆเนี่ยแถวนั้นมีอีกใช่ไหมตลาดน้ำอะไรนะที่เลยไป
มีฮะมีตลาดน้ำบางแวก
บางแวก
ใช่ฮะ
กับบางน้อย
บางน้อย
แล้วก็อะไรนะบาง
ตลาดน้ำท่าคาก็มีฮะแต่มันมันไม่มันไม่เยอะ
ท่าคา
ร้านค้าอะไรมันอาจจะไม่เยอะเท่า
อืม
นะฮะ มีฮะตลาดบางแวกบางน้อย ดูร่มรื่นกว่าด้วย คนไม่เยอะมากด้วย
แล้วยังยังยังคงเดิมไหมยังของเก่ายังคงความเดิมอยู่ไหม
ยังมียังมีฮะ
ยังมีอยู่นะ
เพียงแต่อาณาบริเวณอาจจะไม่กว้างเท่ากับอัมพวา
อ๋อเออเออเออ
นะฮะแต่มีหลายหลายคนระยะหลังก็ไปนะฮะ ที่บางแวก บางนกแขวก
บางนกแขวก
เออบางนกแขวก
บางนกแขวกบางน้อย
บางนกแขวกบางนกแขวก ตลาดบางนกแขวกอะ
แล้วก็บางคล้า
ท่าคา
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 ท่าคา ในเมื่อวานนี้เขาก็ไปจัดกิจกรรมไว้อะไรกันนะฮะ
นี่ฮะ ใช่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ก็ คุณคุณป๊อป อาริยา เสียดายนะ
ใช่
ไม้แบบนี้เสียดาย นี่นะฮะภาพแบบนี้ถ้าเกิดมันเผยแพร่ต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะภาพโรงแรมที่ขึ้นมาติดกับเรือนไม้เก่าๆเป็นร้อยปีเนี่ย ผมว่าผู้ประกอบการคุณชูชัยก็จะอึดอัดนะ
อืมอืมอืม
ก็จะอึดอัด
อืมอืม
คือมันเหมือนกับว่า สังคมท้องถิ่นที่นั่นไม่ยอมรับ
ใช่
นะฮะแล้วก็กระแสมันก็ไปนะฮะ จริงอยู่เขาอาจจะอาจจะแบบหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืมอืม
ซึ่งเข้ามาก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรใช่ไหม
อืมอืมอืม
ก็นึกว่าเอ้ยอ๋อตรงนี้เหรอโอ้ float market โอ้ตลาดน้ำของไทย
อืม
นะฮะ ก็อาจจะได้จากกลุ่มนั้นแต่ว่าจะไม่ได้ใจคนกลุ่มนี้
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มคนไทยด้วยกัน
อืม นี่
ก็ไม่รู้คุณชูชัยจะคิดยังไง อึดอัดอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อวานในรายการข่าวข้นตอนกลางคืนน่ะผมมาดู เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งเข้ามานะ
อืม
ก็มีคนเสนอคุณชูชัยนั้นไหนๆคุณชูชัยลงทุนไปแล้วใช่ไหมล่ะคุณชูชัยก็ไว้แบบนี้แหละอย่าไปรื้อ
อืม
แล้วก็ให้คนมาเช่าซะ ให้คนนักท่องเที่ยวมาเช่าอยู่ก็ได้แล้วก็คงเอาไว้แบบนี้บ้านไม้เหล่านี้ก็ไม่ต้องไปรื้อไม่ต้องไปสร้างเป็นโรงแรม
อืม อืม
พบเหมือนกับเอานะพบกันครึ่งทาง
อืม
ใช่ไหมอย่าไปรื้อ
ยังได้นะยังดีนะ
เออก็ยังดีนะ
ผมว่าคุณชูชัยมาแถลงข่าวเลยนะ
ใช่
เออพอละหยุดละ สร้างแค่นั้นพอละ แล้วก็ที่เหลือก็จะอนุรักษ์ซ่อมแซมให้มันคงสภาพเดิม
ใช่
ไปนะฮะ แล้วมันก็เป็นที่ของคุณอ่ะมันก็เป็นบ้านของคุณอ่ะ
เออ
ผมว่าดีนะ มันก็จะได้ใจชาวบ้านระดับหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นเนี่ยมัน
ใช่ฮะ
เวลาเวลาเขาแล่นเรือผ่านพ่อค้าแม่ค้าแล่นเรือผ่านก็จะชี้มาที่โรงแรมแล้วเขาก็จะ นินทาว่ากล่าว
อืมอืม
นะมันเราทนได้เหรอ
นั่นน่ะสิใช่ไหม
เออ เราทนได้เหรอ
รวมถึงคนที่เขาไปท่องเที่ยวที่อัมพวาด้วย
อืม อ่ะเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ